สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรทุกทุกท่านในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกันยายน ราศีมังกรก็เป็นชาวธาตุดินนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นแพะภูเขา หรือบางทีก็เป็นรูปแพะทะเลนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วก็หนักแน่นนะคะตามสัญลักษณ์ของชาวธาตุดินนะคะ เราก็มาดูไพ่กันเลยนะคะสำหรับไพ่ตัวตนในเดือนนี้นะคะ ก็จับได้ไพ่สี่เหรียญนะคะก็เป็นลักษณะของ เงินนะคะเหรียญก็คือเงินนะคะแล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งที่แสดงถึง คือตัวของเราในเดือนนี้ก็คือไพ่ Judgment นะคะ Judgment นี่ก็เป็นไพ่เหมือนกับว่าการได้รับได้รับฟังข่าวอาจจะดีหรือไม่ดีแล้วก็เป็นลักษณะของการ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ในทางด้านนามธรรมก็ยังหมายถึงพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เป็นช่วงเวลาของการที่จะได้รับผลดีหรือไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วนี่มันก็จะ มาให้เราเห็นในช่วงนี้นะคะแต่การที่เราเนี่ยมีไพ่นะคะได้ไพ่สี่เหรียญก็คือสี่เหรียญก็คือการพยายามแบบเก็บเงินหรือว่าการพยายามใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลนะคะและยังมีภาพเอ่อมีไพ่สองเหรียญเข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยสองเหรียญก็คือเป็นเรื่องของการหมุนเงินนะคะสำหรับบางคนก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการหมุนเงินนี่ก็ต้องเป็นพวกการลงทุนอะไรอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะการใช้จ่ายเงินอย่างเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ แล้วก็จะต้องพูดถึงลาภก่อนดีกว่านะคะพวกลาภลาภลาภผลที่ โชค ต่างๆที่จะเข้ามานะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆก็ขอทายไปเกี่ยวกับโชคนะคะ ก็มีทั้งไพ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภที่จะเข้ามานะคะก็คือไพ่หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญนี่ก็เหรียญนี่ก็คือเงินทองรายได้แล้วก็โอกาสนะคะโอกาสดีๆนี่ก็จะเข้ามาหาเราแล้วนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ถ้วยนะคะก็เป็นหนึ่งถ้วยนะคะก็เป็นไพ่ที่แสดงลักษณะของความสมหวังความยินดีนะคะจะมีโอกาสหรือมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้ให้กับเรานะคะ ไพ่ที่คอยควบคุมท่านอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นก็จะเป็นไพ่ The World นะคะก็เป็นเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ว่ามีคนมาคิดไม่ดีกับเราหรือว่ามีคนที่มาขัดแข้งขัดขาเราหรือว่าทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้รวมถึงความรู้สึกของเราเองนะคะความรู้สึกนึกคิดของเราเองเนี่ย เวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาประจำตัวเรา หรือว่าองค์เทพทั้งหลายเนี่ยมาคอยช่วยเหลือปัดเป่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่เกิดประโยชน์ขึ้นได้นะคะบางครั้งนี่สิ่งที่เกิดประโยชน์กับเราก็อาจจะหมายถึงการอยู่เฉยๆนะคะเพราะมีไพ่ Hermit เข้ามานะคะการแบบนิ่งเงียบอยู่กับตัวเองหรือว่าการทบทวนหรือว่าการพยายามที่จะคลี่คลายปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นมีอยู่นะคะคล้ายๆกับว่ามันจะเหมือนกับมีไอเดียเข้ามาใหม่ๆนะคะไพ่ Hermit เป็นไพ่ฤาษีนะคะ เอ่อแล้วก็ถือตะเกียงก็คือจะมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือเรานั่นแหละข้างๆก็จะเป็นไพ่เหมือนกับว่าไพ่ Magician นะคะ Magician ก็เป็นคนที่มีความสามารถในหลายๆอย่างนะคะคนมีความสามารถหลายๆอย่างบางทีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดึงเอามาใช้ได้เลยนะคะแต่ว่ามันมันเป็นไพ่กลับหัวนะ Magician ในเดือนนี้แต่ว่ามีไพ่ Hermit ข้างๆก็ถือว่า ก็ยังไปรอดอยู่นะคะและข้างๆไพ่ Magician นะคะซึ่งอยู่ตำแหน่งของโชคลาภนะคะก็คือไพ่ High Priestess กลับหัวนะคะพวก High Priestess ก็เป็นแบบนักบวชหญิงนะคะก็หมายถึง ทางด้านสุขภาพอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าการที่ว่าเราอาจจะได้ไปโรงพยาบาลไปอาจจะไปตรวจสุขภาพหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะคะรวมถึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวงนะคะความอ่อนไหวนะคะมันก็มาอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินเลยกับเราอะก็อาจจะ เราบางคนก็อาจจะ เนื่องจากมันมีไพ่เกี่ยวกับหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะเราก็จะต้องทายว่ามันจะต้องมีโชคเข้ามานะคะแต่ว่ามันจะมีอะไรมาติดมาขัดอะไรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่ามีโชคมาถึงสองใบทีเดียวนะคะ ไพ่ไอ คนที่ทำงานนะคะเกี่ยวกับพวกการต้องประมูลแข่งขันนะคะรวมถึงที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเดินทางการเคลื่อนย้ายหรือว่าพวกรถลาต่างๆนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคนะคะให้เราให้เราแบบว่าต้องแก้มากขึ้นนะคะในด้านการงานนะคะก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ว่าเราก็ยังต้อง พักรบนะคะบางทีก็มันมีไพ่ห้าดาบเข้ามานะคะไม่รู้ว่าพักรบเพราะว่าปัญหามัน มันไม่น่าจะหมดนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะ รวบรวมพลังอีกครั้งหนึ่งนะคะรวบรวมทุนรวบรวมอะไรก็ว่าไปนะคะถามว่าเหนื่อยไหมคะก็เหนื่อยมากนะคะมีไพ่เอ่อ Emperor Emperor จักรพรรดิก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man ก็ Hanged Man นี่อยู่ใกล้ๆกับ Hermit เนี่ยค่ะตามนี่ก็หมายถึงลักษณะของบางคนก็เหมือนกับน้ำท่วมปากหรือว่าทำอะไรได้บางทีไม่ใช่น้ำท่วมปากบางทีหมายถึงว่าสถานการณ์หรืออะไรเนี่ย หรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เราเนี่ยทำอะไรได้เต็มที่นะคะบางคนอยากจะแบบ โวยวายหรือบางคนอาจจะอยากทำอะไรตามใจตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ มันก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะทำทำอะไรที่มันแบบเกินแรงตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เอาล่ะทุกคนก็ต้องทำอะไรที่มันบางทีก็เกินกว่าที่เราจะคิดเพื่อความสำเร็จนะคะก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างนะคะแต่ก็ถามว่ามีคนจะอะไรมาช่วยเหลือเราบ้างไหมคะคนช่วยเหลือมันก็จะน้อยลงนะคะแต่ถามว่าคนที่จะนำ สิ่งอะไรดีๆเข้ามาก็มีอยู่นะคะมีสามเหรียญนะคะก็คือว่าเราอาจจะมีคนมาบอกกล่าวหรือว่าเราอาจจะได้ยินสิ่งอะไรที่ว่ามันปิ๊งไอเดียขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะ หาหาอะไรดีๆเขาเรียกว่าคนแบบว่ามองเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะเหมือนกับสติปัญญานี่แหละนะบางคนมองไม่เห็นเป็นสิ่งที่แบบจะทำเงินหรือว่านำความสุขมาให้แต่ว่าเรามองเห็นนะคะความสุขมันก็ไม่ใช่มาแค่เงินตราอย่างเดียวนะคะบางคนมีเงินมากมายก็อาจจะต้องการความสุขทางด้านจิตใจนะคะ ประมาณว่าเงินพอแล้วนะคะไอ้คนที่หมุนเงินนี่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ขาดแคลนอย่างเดียวนะคะคนที่หมุนเงินบางทีก็เป็นเกี่ยวกับพวกการลงทุนด้วยนะคะ หรือว่าการที่ทำงานเกี่ยวกับพวกหุ้นหรือว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะการ การเล่นหุ้นการเล่นทองคำอะไรพวกนี้นะคะมี Wheel of Fortune เข้ามาด้วยนะคะก็จะเป็น เกี่ยวกับเอ่อทางด้านนี้นะคะเป็นไพ่อะไรที่มันเป็นไพ่ที่ว่ากลับหัวนะส่วนใหญ่มันก็จะซอฟลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เหมือนกับว่าถ้าดีก็แค่ห้าสิบถ้าร้ายก็แค่ห้าสิบ แต่ที่สามารถทายได้ว่ามันจะมีโชคเข้ามาเนื่องจากมันมีหนึ่งเหรียญกับว่าหนึ่งถ้วยเข้ามานะคะก็เลยน่าจะเป็นอะไรที่ดีๆนะคะ มีดีแล้วก็ต้องมีไม่ดีใช่ไหมล่ะเพราะว่าไอ้ High Priestess นี่มันหมายถึงการหลอกลวงนะคะความรักก็หมายถึงเอ่อรักซ้อนซ่อนรักอะไรประมาณนี้นะคะความเอ่อ ใจอ่อนนะคะช่วงเวลาคนที่เคยใจแข็งก็มีสิทธิ์ที่ใจอ่อนอยู่ได้นะคะ แบบเชื่อคนง่ายนะคะเราไม่ได้ว่ามั่นคงอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วงเวลานี้อาจจะแบบเชื่อคนง่ายหรือบางทีไม่ไม่ได้เชื่ออะไรก็บางทีแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าเอ่อคนคนฉลาดแต่ว่าไม่เฉลียวอาจจะพลาดไปในบางเรื่องนะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ บางทีเราก็อาจความรักเราอาจจะแบบว่าอืมอาจจะรักคนที่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ถูกคนหรือว่าไม่ถูกเวลาจริงๆรักคนถูกคน รักคนนี้ถูกแล้วแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ว่ายังไม่เหมาะไม่ควรสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งบางคนนี้นะคะไปมีแฟนที่สวยๆอะไรพวกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่สวยหรือว่าเป็นคนที่ดูแต่งตัวดีมีเงินมีทองนะคะ เข้ามาทำให้จิตใจไหวหวั่นนะคะ ไอ้ไพ่ใบสรุปนี้นะคะเราก็จะได้เป็นไพ่หกถ้วยกับหัวนะคะหกถ้วยส่วนใหญ่ก็หมายถึงความรู้สึกมีมีความสุขมีความอะไรเหมือนกับบันเทิงหรือว่าเราจะได้กลับไปในที่ที่เรา จริงๆก็เป็นแค่ความรู้สึกนะว่าย้อนวัยกลับไปในสิ่งที่ความสุขของเราอะนะหรือไม่ก็บางคนที่เอ่อเคยแต่งงานก็อาจจะกลับไปเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงการที่ว่าเราก้าวข้ามปัญหาที่ว่ากวนหัวใจนะคะปัญหาบางอย่างก็สามารถข้ามไปได้ข้างๆก็จะมีไพ่เดทนะคะไอ้ไพ่เดทก็คือ เอ่อเป็นรูปอัศวินโครงกระดูกขี่ม้าขาวนี่นะคะบางครั้งมันก็หมายถึงพวกงานขาวดำนะคะหรือไม่ก็เป็นงานเกี่ยวกับหรือมีโอกาสที่จะไปไหว้เทพเจ้าอะไรพวกนี้นะคะ การเดินทางเป็นการเดินทางบางคนก็ พูดไปแล้วบางคนโชคดีได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปเนอะ คนที่คิดว่าโอเคฉันได้ไพ่ดีๆแล้วฉันไม่มีอะไรนะคะมันมีไพ่อุปสรรคอันนึงก็ไปไหว้พระไปขอพรหรือว่าทำจิตใจให้ดีๆนะคะเราชอบแนะนำให้คนสร้างพลังบวกให้กับตัวเองล้างพลังลบไปนะคะเพราะว่ามันเปิดช่องว่างให้กับสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเราได้เร็วมากขึ้นนะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีโอกาสแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ โมเมนต์ที่ต้องเหนื่อยก็เหนื่อยกันไปนะคะ แล้วก็อะไรที่มันมายั่วยุให้ทำสิ่งที่ไม่ดีก็หยุดไปก่อนนะคะ มันมีไพ่ judgment เข้ามานะ ยิ่งทำดีนะ สิ่งที่ดีๆจะรีบเข้ามาหาเลยเลย โดยที่ว่าเราก็แบบ เออนึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แหละ ช่วงที่ว่าเราสามารถที่จะแบบว่าเออขจัดสิ่งที่มาทำให้เราไม่ได้เงินได้ทองหรือได้โอกาสกับเขาสักทีนะคะ เราสามารถที่จะไปขอพรหรือว่าทำดีๆเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าใจอ่อนอ่อนไหวมากนะคะ อย่าขี้สงสารจนเกินไปนะคะ มองเห็นผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญนะคะ การเราเห็นเราเห็นผลประโยชน์ของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราก็แบบไปทำร้ายผู้อื่นนะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ โอเค ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีคำแนะนำหรือว่าจะแบ่งความสุข แบ่งโชคลาภอะไรมาให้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 เรามีความรู้สึกว่าดีใจบ้างก็ได้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ แค่แบ่งความสุขอะไรพวกนี้มามาคอมเมนต์มาเราก็ดีใจมากแล้วค่ะที่ว่ามีคนมาแบบว่าแนะนำอะไรดีๆให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ